สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวในกระแสกันต่อ โมเปลี่ยนชื่อช่องตามพี่หนุ่มกรรชัย เรียกผิด จากโมนิซึกะพาเพลิน เป็นโมนิซึกะฟ้าฟื้น พร้อมฝากช่วยติดตามเผยมีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาเยอะ หลังเคลียร์จบกันด้วยดีกับทางค่าย ไหทองคำ หลังจากโม แฟนเก่าบอสแดนเซอร์ปมดราม่า ลำไยไหทองคำโมนิชกุลเจ้าของช่องบัญชี ติ๊กต็อก โมนิซึกพาเพลินโพสต์เปลี่ยนชื่อชื่อเป็นโมนิซึกะฟ้าฟื้น และเพจโมนิซึกะฟ้าฟื้นหลังจากที่ไปออกรายการโหนกระแส แล้วหนุ่มกรรชัยพิธีกรเรียกชื่อช่องผิด โดยโมยังโพสต์ด้วยว่า หนูอยากลองเล่นเพจดูโมนิซึกะฟ้าฟื้น ช่วยติดตามเพจหน่อยนะคะ อันนี้ตัวจริงเพจจริงนะคะ ถึงในรูปจะนิ่งแต่จริงๆขยับได้ขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจ คอยติดตามหนูมาตลอด เร็วๆนี้หนูจะมาขายของ มีผู้ใหญ่ใจดีติดต่อมาเยอะมากจะตั้งใจทำงานทุกงานเลยค่ะ พร้อมยังเตือนด้วยว่าตอนนี้มีคนปลอมช่องของเจ้าตัวเยอะมาก ขอร้องอย่าปลอมและให้แฟนๆระวัง ชื่อเพราะมาก ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ